เป็นเกมสุดท้ายที่ทีมพากย์พันธมิตรรวมทีมกันมาแล้วพากย์ให้ที่อาเกียงพากย์อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัว แต่ตัวหลักๆก็คือเตียวหุย ซึ่งเป็นตัวละครที่มุทะลุดุดันโหดเหี้ยม อาเกียงพากย์สามก๊กมา ส่วนใหญ่อาเกียงพากย์ทุกครั้งทุกตอนทุกเรื่อง เพราะว่าตัวละครที่อาเกียงพากย์คือเตียวหุยเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตัวหลักของเรื่องตัวหนึ่ง ตัวที่ดุดันที่สุดก็คืออู่มกตะเขาจะเล่นคู่กับโจซิงฉือ สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน
พากย์หนังกับพากย์เกมเนี่ยเกมก็เราก็จะมโนเหตุการณ์ในในในเกมว่าเป็นยังไง แต่หนังเนี่ยเขาจะมีตัวให้เห็นมีสีหน้ามีอากัปกิริยาการแสดง ก็ถ้าจะถามว่าอันไหนยากอันไหนง่ายเอ่อเกมจะง่ายกว่าครับ ในเกมสามก๊กนี่ผมให้เสียงเป็นกวนอูครับ
วันนี้ นี่เดดพูลนะ สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน
ปกติแล้วนะครับผมก็พากย์พวกซีรีส์หนังการ์ตูนเกมก็มีหมดทุกรูปแบบครับรู้สึกว่าแปลกใหม่กว่าทุกเกมเพราะว่ามันเป็นแบบเกมกลยุทธ์วางแผนผมลิโป้นะครับรู้สึกว่าเขาเป็นตัวที่ใช้พลังเยอะนะน่าจะเป็นสายบู๊เดี๋ยวก็หัวเราะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยการ์ตูนที่เราพากย์เราชอบทุกตัวอยู่แล้วแต่จะมีตัวตัวหนึ่งที่เวลาเราไปพากย์สมมติเราไปพากย์เรื่องอื่นเขาจะบอกเฮ้ยนี่เสียงโจทาโร่นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ยเขาจะจำโจทาโร่ได้ ครับกับโซโล วิชาสามดาบ สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาเล่นเกมสามก๊กไร้พ่ายรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับมีพันธมิตรน่าจะเกือบ full team เลยสนุกแน่นอนครับ
สามก๊กไร้พ่าย เกมสงครามสุดมัน